สวัสดีครับ FC ฮานอยครับทุกท่านครับ FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ทางฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆนะครับ ต้นและปลายเดือนก็จะมีรัฐไทยนะครับก็ร่วมสนุกด้วยกันทุกรอบไปนะครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2565 แป๊บๆเนาะจะสิ้นเดือนอีกละ เวลาอีกแค่ 10 วันก็สิ้นเดือนเนาะ เลยกลางปีมาแล้วเนาะอ้าวเป็นยังไงมั่ง FC การงานการเงินก็ คล่องดีไหมหรือยังไงเนาะอ้าว ยังไงก็เป็นกำลังใจทุกท่านครับ ก็จะพบแนวทางในรอบของวันจันทร์เรามาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ที่ 19 ครับใครเฮงใครปังมั่งเนาะ4นอยที่ผ่านมานะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา 460 ล่างมา 65 นะครับ ฮานอยพิเศษครับบนมา 688 ครับสายเบิ้ล ล่างมา 87 นะครับ ฮานอยปกติครับบนมา 449 เบิ้ลหน้าเนาะล่างมา 84 4รัวเลย ปิดท้ายฮานอย VIP ครับ เกิดการก๊อปปี้ เกิดขึ้นแบบ ไม่ คิดอะไรมากเลย 460 ตัวเดิมเลยตรงๆเนาะ ล่าง 70 แม่แอดให้ 7 กับ 2 แล้วไปลาก FC ไปไหน 1 กับ 4 ป้าบอที่สุดเลยอ่ะก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ4น้อยนะครับก็มี 60 65 88 87 49 70 60 มารัวๆนะครับ 60 นี่ 2 เด้งเลยเนาะ2เด้งเลยอ้าวก็ขอแสดงยินดีกับ FC ที่เฮงที่ปังกับ4น้อยรอบวันอาทิตย์ ที่ 19 ห้ามพลาดวันจันทร์ทั้งหุ้นและลาวพัฒนา มาดูแนวทางวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนครับหวยวันจันทร์ ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครมาลุ้นกันทั้ง4น้อยและลาวพัฒนาเนาะนะครับ เช่นเคยครับเด่นเบิ้ลก็ให้ไว้เนาะ6611นะครับ ถามว่าเบิ้ลมาไหมวันจันทร์ก็อะไรก็เป็นไปได้ครับสำหรับฮานอย ไม่มีอะไรคาดเดาได้แน่นอนนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับตัวที่ไม่เน้นไม่ติ๊กไม่ใช่ไม่มาครับมีโอกาสมาเท่ากันนะครับแต่เพียงแต่ว่าแอดชื่นชอบตัวไหนก็ติ๊กให้แล้วก็มีแนวโน้มยังไงก็ติ๊กให้เนาะแนวทางของแต่ละตัวเลขนะครับ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็สลับรอบเนาะก็ อย่างเฉพาะกิจก็ไปออก VIP อย่างเงี้ยตรงๆเลย70เนาะอ้าว ไม่แน่นะ มาแล้วมาอีกได้ครับไม่มีใครห้ามเขาได้นะครับ70นะ ส่วนตัวกันก็จะมี 04 แล้วก็ 54 นะครับ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็ ไม่มีสูตรคำนวณให้ตายตัวนะครับช่วงนี้ลาวพัฒนาอย่างที่แอดเคยแจ้งว่า จับเลขไหลให้นะครับ จับเลขไหลให้ถ้า แม่นก็ ติดต่อกันนะครับแต่ถ้าไม่เข้าก็หลุดยาวเหมือนกันเนาะสำหรับลาวพัฒนาก็ดีลองดูครับนำไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นดูนะครับแนวทาง สังเกตตัวดินสอด้วยนะบางทีแอดก็ คำนวณมาคิดได้ไงแอดก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้อย่างนี้แหละนะครับไม่ได้ให้ตรงๆเนาะชื่นชอบก็หยิบจับไปได้เลยนะครับอ้าว สีน้อยนะครับรวมถึงลาวพัฒนาใครจะเฮงจะปังนะครับอย่าลืมนะครับทั้งหมดทั้งมวลเรานำไปใช้ได้ตั้งแต่หุ้นรอบเช้านะครับ ยันดาวโจนส์นี่แหละเนาะอ้าว ยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังนะครับ FC ขอให้ร่ำให้รวยทุกหวยทุกวันทุกงวดเนาะ เล็กน้อยไปอ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับเฮงเฮงปังปังครับสวัสดีครับ